สวัสดีครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยหยิบยกเอาเรื่องราวของการประชุมกลุ่มประเทศ บริกส์ หรือว่า บี อาร์ ไอ ซี เอส เรื่องของสถานการณ์ในยุโรปเรื่องของเนตรนารีกับลูกเสือ แล้วก็เรื่องของไฟไหม้กรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้กับการทำงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้วันนี้เป็นอย่างนี้ครับว่าไทยวันนี้อยู่ณจุดไหน เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ชัชชาตินี่ไฟแรงสูงจริงๆนะครับแม่เป็นผู้ว่ากทมครบเดือนปุ๊บนี่ไฟไหม้ฉลองตำแหน่งสองวันติดเลยนะครับทั้งหัวสัปดาห์แล้วก็ทั้งท้ายสัปดาห์ด้วย ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนไหม้ ที่ชุมชนบ่อนไก่ จากนั้นห่างมาอีกห้าวันครับก็ไหม้ที่สำเพ็งแล้วก็มีคนถูกไฟคลอกตายถึงสามศพด้วยกันนะครับ สาเหตุเนี่ยก็มาจากเรื่องของไฟฟ้าเหมือนกันแหละครับบ่อนไก่เนี่ยเขาบอกว่าไฟฟ้ามันลัดวงจรส่วนรายที่สำเพ็งเนี่ยก็บอกว่าหม้อแปลงมันระเบิด ไหม้สำเพ็งเมื่อบ่ายวานนี้เนี่ยต้องขอตำหนิทีมงานเสริมสร้างภาพลักษณ์ผู้ว่าซะหน่อยหนึ่งนะครับ ล้าแล้วหรือยังไงล่ะครับเนี่ย เป็นแฟนที่รออวยก็เซ็งสิครับนึกว่าจะได้เห็นผู้ว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็รีบบึ่งมาแล้วก็ตามไลฟ์สดให้เห็นทุกระยะระยะเหมือนกับไฟไหม้ที่บ่อนไก่ แม่แต่เมื่อวานนี้ไอ้ฉากนี้เนี่ยมันหายไป ทั้งที่ตัวผู้ว่าเองก็ไปนะครับแต่ไปแบบ สามัญมนุษย์ละมั้งครับรูดเฟสสงิกนิ้วเลยไม่เห็นมีไลฟ์สดให้เห็นว่าไปแบบอวตารให้ชื่นใจเลยนะครับ เอาละครับแม้ว่าไปทำอะไรไม่ได้ก็จริงเนี่ย แถมยังจะเกะกะการทำงานเขาก็จริงแต่ว่าการไปยืนชี้โบชี้เบแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์บัวหายล้อมคอกเรื่องไฟไหม้ให้นักข่าวมันฟังส่งเดไปเนี่ยนะครับนั่นแหละครับ มันเป็นภาพของผู้ว่าที่ทำงานทำงานแล้วก็เป็นผู้ว่าที่ทำงานมันตรึงอยู่ในจิตติดอยู่ในตาเป็นแฟนหนึ่งล้านสามแสนคนของยุคจักรวาลนฤมิตนะครับ ย้อนกลับไปดูสิครับตอนพิจิตร รัตนกุลเป็นผู้ว่ากทมใหม่ๆเนี่ยก็มีการหอบเสื่อหอบหมอนโชว์ไปนอนที่ศาลาว่าการกทมกันเลยนะครับแฟนคลับก็ซีซาร์กันยกใหญ่เลยแม่เลือกผู้ว่าแล้วได้ยามกทมแถมมา ท่านก็เหมือนกัน เลือกชัชชาติเป็นผู้ว่าเราได้ผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีมาทำงานทำงานและก็ทำงานสื่อโทรทัศน์หลายช่องก็อวยทุกวันอวยจนอ้วกนั่นแหละครับ ผู้ว่าขยันครับตื่นตีสี่ออกทำงานแล้วนะครับ แต่งานที่ว่าเนี่ยมันคือการวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งแล้วก็ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สดไปเรื่อยๆนักอวยที่ตกข่าวอวยชัชชาติอยู่เรื่องเดียวไม่ได้รายงานผู้ว่าก็คือตอนเข้าส้วมเท่านั้นแหละครับจะเข้ากี่โมงก็ไม่บอกจะผายลมวันละกี่ครั้งตอนไหนบ้างหอมหรือเหม็นก็ไม่พูด อ่ะทีนี้ คำถามคือแล้ว next station คือที่ไหนล่ะครับ ในเมื่อผู้ว่าชัชชาติเนี่ยคล้ายกับจะถูกโฉลกกับไฟนะครับผมก็เลยชักจะหวั่นๆคือเกรงว่ามันจะมีรายที่สามรายที่สี่ตามมานะครับก็เลยอยากจะเตือนเอาไว้นิดนึง อย่าไวถึงขนาดไปถึงก่อนไฟกันแล้วกันนะครับ อ่ะหันกลับมาอวยลุงตู่ของผมดีกว่า ที่เห็นมีโพลออกมาว่าชาวพาราเขาเลือกให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับส่วนลุงตู่ก็หล่นไปอยู่อันดับที่สี่ที่คนจะเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ถือว่าโชคดีของคนไทยเรานะครับนี่แหละครับประชาธิปไตยมันเลือกได้ครับก็เชิญเลือกกันตามสบายเลยนะครับเอาให้แลนสไลด์กันไปเลย โพลออกมาอย่างนี้เนี่ยเพื่อไทยเขาก็คงจะเหมือนกับกระดี่ได้น้ำนั่นแหละครับอยากจะอภิปรายคว่ำนายกสักวันนี้พรุ่งนี้ด้วยซ้ำไปจะได้เลือกตั้งกันไวๆอำนาจใหม่นายกใหม่แม่กลิ่นมันเตะจมูกเหมือนกับปลาเค็มที่แขวนอยู่บนขื่อให้เลียจมูกชะเง้อคอตั้งแทบจะหงายหลังอยู่แล้วนะครับ ความฝัน มันเป็นสิ่งเดียวที่ลมแล้งเนี่ยช่วยเติมเต็มช่องว่างชีวิตกระสันของคนโง่เขลา ที่ทั้งยามหลับและยามตื่นไม่เคยจะมองเห็นเงาของตัวเองเลย น่าสงสารครับ ทั้งพ่อทั้งลูกแล้วก็ทั้งพรรคนั่นแหละครับ ไปดูจักรวรรดิอำนาจตะวันตกยุโรปกับสหรัฐตอนนี้เข้าสู่ยุคซันเซ็ตคือหนาวที่กำลังจะกลายมานะครับอาหารก็เริ่มขาดแคลนพลังงานก็ไม่มีค่าเงินก็ตกต่ำ แล้วก็ด้วยสงครามรุกรานที่ฝ่ายตัวเองเนี่ยก่อไปทั่วนั่นแหละครับทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าผึ้งแตกรัง ตอนนี้มีคนเร่ร่อนคนอพยพลี้ภัยสงครามจากหลายชาติหลายภาษาเลยทีเดียวนะครับหลั่งไหลกระจายเข้าไปทั่ว อี ยู นี่แหละครับเป็นกรรมที่สหรัฐกับยุโรปเนี่ยเขาก่อกันเอาไว้ กรรมตัวนี้กำลังจะย้อนสนองตัวเองเป็นปัญหาที่โลกไม่แตกแต่อกตัวเองนี่แหละจะแตก ในขณะที่คว่ำบาตรรัสเซียเขาเนี่ยนะครับแทนที่เขาจะตายแต่กลับกลายเป็นว่าตัวเองนี่แหละครับกลับจะตายซะเอง แค่รัสเซียปิดวาล์วแก๊สแค่นั้นเองนะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกมึงเนี่ย ไม่ได้เรียนเนตรนารีมาเลยเหรอ ไม่ได้เรียนลูกเสือกันเลยเหรอครับ แล้วก็พวกมึงยังจะมาหยันเตามหาเศรษฐีเข้าไปอีกเมื่อไม่มีไฟฟ้าพวกมึงจึงต้องตายแง่แก่นี่แหละครับเพราะว่าติดไฟหุงข้าวไม่เป็นยังไงล่ะครับ ยุโรปกับสหรัฐเนี่ยเขาตกอยู่ในสภาพที่เรียกว่าลิงแก้แหนะครับแล้วก็ในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีครับประวัติศาสตร์วานรของโลกนี้ว่าลิงเนี่ยสามารถที่จะแก้แหที่พันตัวเองได้ไม่มี คำถามคือคนทอดแหขณะนี้เนี่ยคือใครคำตอบก็คือจีนกับรัสเซียครับจีนกับรัสเซียเนี่ยเป็นผู้ที่มาตามกาลเวลาแห่งบูรพาศตวรรษสู่ยุคซันไรส์นั่นเองนะครับ นึกดูอีกทีหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่าอกุศลจิตเป็นมิตรอสัตย์ต่อไทยที่มุ่งร้ายถึงขั้นยุยงปลุกปั่นชักใย จันไรชนบางไทยให้ล่มชาติล้มสถาบันหรือเปล่าอย่าลืมนะครับ มันผู้ใดคิดร้ายต่อชาติ ต่อบ้านเมืองมันผู้นั้นเนี่ยต้องวิบัติชิบหายและวอดวายไปเอง ก็เห็นกันตามตากันอยู่แล้วไม่ใช่หรอครับ อินทรีที่บินมาสูงแล้วเนี่ยนะครับโฉบแม่นกินแต่ของเป็นตอนนี้กำลังจะกลายเป็นอีแร้งคือบินไม่ขึ้น ได้แต่กระพือปีกพยุงตัวเรี่ยดินคอยจิกกินแต่ซากศพแล้วก็สัตว์ที่ตายแล้วไปเรื่อยนะครับ ยุโรปเนี่ยเป็นนักล่าอาณานิคมเป็นจอมปล้นสะดมทรัพย์สมบัติทรัพยากรชาติอื่นไปเป็นความมั่งคั่งของชาติตัวเอง ทีนี้สมบัติที่ปล้นไปเนี่ย กินกันหมดแล้วก็ยังหลงว่ายิ่งใหญ่อยู่ ตอนนี้ความตายด้วยการอดอยากจากเวรกรรมที่ทำไว้เนี่ยกำลังจะมาเยือนไอ้พวกไทยทาสทั้งหลายพวกรับจ้างจักรวรรดิอำนาจตะวันตกใต้อานัตของยิวไซออนิสต์ให้ปฏิบัติการล่มชาติล้มสถาบันสู่แผนอำนาจเดียวครองโลกเนี่ยรู้ไว้ด้วยนะครับ รู้ไว้ด้วยว่าลูกที่พวกมึงกำลังถูกกรรมสนองเวรไม่ลอยแพพวกมึงก็เหมือนลอยแพนั่นแหละครับที่บอกว่าเก่งกล้าเหิมเกริมด้วยอหังการว่าเดี๋ยวอเมริกากับยุโรปลูกพี่ก็จะเข้ามาช่วยพวกข้าเนี่ย มันจบละมึง ลูกที่พวกมึงแค่เอาประเทศให้รอดก็ยังยากเลยถ้าไม่ยอมสยบจีนรัสเซียเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับชีสเค้กเลี้ยงหมาไว้เห่าอย่างเมื่อก่อนนั่นนะครับ เมื่อวานซืนนี้ครับยี่สิบสี่มิถุนายนเห็นไหมครับ ขั้วอำนาจโลกใหม่ในความหมายซันไลท์สู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดก็คือกลุ่มประเทศ บริกส์ บี อาร์ ไอ ซี เอส ซึ่งนำโดยห้าชาติหลักๆจีนกับอินเดียสองชาตินี่ใหญ่สุดในเอเชีย รัสเซียเป็นไงครับใหญ่สุดในยุโรปครับแอฟริกาใต้ก็ใหญ่สุดในแอฟริกา และบราซิลก็ใหญ่สุดในอเมริกาใต้เขาเปิดประชุมกัน เปิดประชุมแล้วก็เชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยเข้าร่วมประชุม บริก พลัส ด้วยนะครับ มีประเทศเข้าร่วมสิบแปดประเทศ นอกจากห้าชาติผู้นำกลุ่มแล้วเนี่ยนะครับก็มีผู้นำประเทศตลาดเกิดใหม่แล้วก็ประเทศที่กำลังพัฒนาอีกสิบสามประเทศด้วยกัน ไล่ไปเลยครับแอลจีเรีย อาร์เจนตินาอียิปต์อินโดนีเซียคาซัคสถานเซเนกัลอิหร่านอุซเบกิสถานกัมพูชาเอธิโอเปียฟิจิมาเลเซียและก็ประเทศไทย นายกประยุทธ์เนี่ยในฐานะประเทศเจ้าภาพเอเปกเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับได้รับเกียรติให้กล่าวปราศัยผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ด้วยนะครับ กลุ่มบริกส์มีประชากรรวมกันเนี่ยกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งโลกมีครบนะครับทั้งทรัพยากรทั้งอาหารทั้งเทคโนโลยีทั้งพลังงาน และตอนนี้เนี่ยก็กำลังก่อตั้งสถาบันการเงินของกลุ่มบริกส์ขึ้นมาเอาไว้ให้กู้ยืมในการลงทุนและก็พัฒนาประเทศสมาชิกประกบแบงก์โลกไปในตัวด้วยนะครับ จากนี้ไปในธุรกิจการค้าต่อกันก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินสกุลดอลลาร์อีกนะครับเพราะว่าสกุลดอลลาร์มันกำลังจะกลายเป็นแค่กระดาษเปล่าๆแต่ว่าจะใช้เงินที่มีทองคำเนี่ยหนุนหลังซื้อขายกันได้โดยตรง พูดถึงทองคำเนี่ย ประเทศไทยเรานี่ มีทองคำมากเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับแล้วก็เป็นอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกมีอยู่ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่งหก ตันด้วยกันไม่ได้โม้นะครับ แต่นี่แหละครับของจริงที่คุยนี่ไม่ใช่อะไรเพียงแค่อยากจะให้เห็นภาพกว้างๆของประเทศไทยและบนสังคมโลกที่กำลังสับสนอลหม่านอยู่ในเวลานี้นะครับเพื่อจะได้รู้ว่าณขณะนี้เนี่ย ด้วยการนำของพลเอกประยุทธ์และการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีดอนเนี่ยแหละครับวางตำแหน่งของประเทศเราไว้ณจุดสมดุลตรงไหนบนปลายเข็มโลกหรือไม่ เห็นไหมครับรู้แล้วก็คงจะเบาใจกันแล้วนะครับเรื่องการเดินแต้มบนเวทีโลกนั้นต้องใช้คำว่าสงบสยบความเคลื่อนไหวคือให้ผลงานที่ปรากฏเป็นตัวพูดไปเองนี่แหละครับสไตล์การทำงานเดินบนเส้นลวดกลางหุบเหวของคนในกระทรวงการต่างประเทศบนการนำของรัฐมนตรีดอน ไม่มีขั้วไหนหรอกครับที่ไทยเนี่ยจะไม่เป็นมิตร ชานเรือนของไทยเนี่ยนะครับมีน้ำท่ามีข้าวปลามีหมากพลูพร้อมต้อนรับเสมอหน้าด้วยจริงใจไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามขอให้มาครับเป็นมิตรกับไทยทั้งนั้นแหละครับ ขออย่างเดียวเท่านั้นแหละครับอย่าเป็นเพื่อนเราแล้วเผาเรือนเราก็แล้วกันนะครับ